ครับสวัสดีครับผมนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ ไปติดตามกับ แนวทางนะครับความฝันของพ่อวิทย์นะครับ ผมอยู่ที่ วัดป่าดอนดูนะครับเนาะเพิ่นก็มาอยู่ ครับอยู่วัดป่าดอนดูนะครับมาปฏิบัติปฏิบัติอยู่นี่นะครับ ผม ก็ไปติดตามกันนะครับ กับ ความฝันของพ่อวิทย์นะครับ ผมว่าเพิ่นที่ฝันจังใดมีแนวทางเป็นตัวใดกันนะครับ ผม ครับเรากำลังย่างไปศาลาหน่อยแล้วนะครับ อีพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มันดีมองนอนเล่นน้ำเวียนน่ะ
ครับทำความสะอาดมือ
โอ้ยหน่อไม้คือหลายแท้
ลาย
ฮะ หน่อไม้คือหลายแท้เอาไปกินได้บ่นี่
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
อืมได้อยู่บ่
ได้อยู่ให้มันออกดีๆคน
ทั้งคนบักย่างหลายเลย
ของ
หน่อไม้
เมียน
บักย่างหลายเลยบักย่างคักเลยหน่อไม้
เมียนครับ
อืมอัน เดี๋ยวมาสอบถามเนี่ยพ่อมาอยู่นี่ โดนแล้วบ่
มาอยู่นี่เก้าปีนี่แหละนะ
เก้าปีแล้ว
เก้าปี
มาอยู่วัดป่าดอนดูนี่บ่ครับ
มาอยู่วัด ครับมาจำพรรษาอยู่นี่นะทุกปีทุกปี
อืม มาจำพรรษามาเข้าพรรษาอยู่นี่มาปฏิบัติอยู่นี่
เขาพรรษาอยู่นี่ ปฏิบัติอยู่นี่
อืมนะครับ ฝันดี มาอยู่นี่ฝันดีได้โชค
ฝันดีอยู่เมื่อคืนก่อนเนี่ยฝันว่า
อืมฝันว่าจังได
ฝันว่าเขามาเก็บคานี่ นี่ก็บ่หลายดอกนี่หกบาท
อืม นี่หกบาท
แม่กูเป็นหนี้ผู้ใดหกบาทวะหนี้บ้านผู้ใหญ่แก่นก็
อืม
บ่เคยเป็นหนี้ร้านค้านะวะ
ครับ
เป็นผู้หญิงดอกมา
อืม
ใส่สุดนอนมา
อ่ะ
สุดนอน แต่ผมว่าเนี่ยแม่ปากแดงมันมันเคยมาหาผม
อืม เจ้
ผมมานอนนะ
เพิ่นมาเพิ่นมาเป็นจังไดเป็นเพิ่นแต่งชุดจังไดบ่ในความฝันจำได้บ่
มันแต่ง แบบว่าชุดนอนเพิ่น
อืม
ชุดนอนตั้งเที่ยเพิ่นก็ นุ่งเสียข้อกลม
อืม
สีตวงก็อ้อยมัดผม
ครับ
นั่นน่ะมา เอ๊ะ มันเป็นหนี้ผู้ใดดีล่ะว่าซั่นดอกบ่เจ้าเป็นหนี้อยู่ในหกบาทพะนั่น
อืม อืมในความฝัน
ในความฝันฝันขึ้นก่อน
อืม
หกบาทมานั่งตีสี่ลำหูเมียขึ้นมานั่งสูบยา โอ้กูว่าเป็นหนี้ผู้ใดนะวะ
ครับ
อันนั้นเพิ่นมาบอกเลขแล้วบัดนี้ว่า
อืม
ให้หกสี่ให้หกตัวเดียว
ให้หกตัวเดียว
หกตัวเดียว ถ้าเขาที่จับตัวใดเข้าผมว่าผู้หญิงน้ำตีผมตีหกสี่
อ๋อหกสี่สี่หก
ให้หก หกสี่สี่หก
อืม
นั่นน่ะจำเบอร์ลึกมาแล้วดิ สามคืนแบบมาเสียงบีก็คือเก่าบ่ฝัน เฮ้ย บ่ฝันว่าอย่าง
อืม
ผมว่าคืออยู่เด้
ครับ
ต้อง คิดเบิ่งกันมันเข้ากับเลข
อืม
ตาตองพอดี กับเลขดังพอดีเอาโอ้มามาฝันเขาจะเลขดังแท้บ่ได้ว่า
เออ ครับ
ผมเงืดคือกัน แต่ว่ามา มาพิจารณาเบิ่งเมื่อใดก็มาถามพ่อใหญ่ตองเป็นไหนล่ะพ่อฤาษีเพิ่นมาบ่
อืม
เอามืออื่นมือมือได้มาอีกคือดอกว่าซั่น
อืม
ผมก็เลยไปบ้าน ไปบ้านไปนั่งเข้าหนึ่งบ้านพ่อหินล่ะ
อืม
เจ้าก็มา แค่นั้นละ
ทุกเทื่อนี่ฝันได้โชค
ได้โชค
ได้เลขบ่พ่อ
บอกแค่แบบนี้ล่ะแบบตรงๆที่ละ
ครับ
แบบนี้เลย บ่มีปัญหาบ่มีอย่างมีแต่บอกตรงๆเลย
อืม ตามภูมิภูมิวัดป่าดอนดูนี่เพิ่นตะกี้เพิ่นเคยให้โชค
ให้โชคตามมาตลอด
ให้โชคตลอด
มาตลอด
ครับ
พอได้อยู่เพราะว่า ผีประสาทเนาะ
ผีประสาท
มองศาลานี่ก็มีแต่เผา
หืม
พวกคนใหญ่ด้วยนะ
หืม
ศาลาที่แล้วมัน
ครับ
ไปเดือนนั้นมีมีตาผมเด็กหน่อย
อืม
แต่ผมเด็กหน่อย
เจ้าคมเด็กหน่อย
แต่ผมเด็กหน่อย
แต่ตะกี้แต่ผมเคยได้ยินข่าวว่าหม่องนี้ มีแต่มีเพิ่นมาบวงสรวงขอโชคเลยได้แม่นบ่
มาเรื่อย
แต่ว่าเห็นบวงสรวงไอ้พญานาคอยู่ด้านหน้า ก็แม่น
ตะมืดหลัวมา
อ๋อมามาเห็นมาขอโชคขอหยังกันอยู่ตลอด
ตลอดตะมืด
นะ
เพิ่นมาสามปีมันตัว
เด้
พวกตะมืดมา
อืม
ถ้าพุ่นมาบ่บ่เห็น
เป็น เป็นความฝันของเนาะเป็นความฝันของพ่อที่มาอยู่วัดอยู่นี่ มานอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
มานอนอยู่นี่ เขาป้าเพิ่นป้าเพิ่นไหม มึงป้า อ่าน้องใหม่ผมสอนแต่น้องใหม่เพิ่นเนี่ย
โอ้ย
เพิ่นมีคนเอามีคนเอาไอ้ก้าวไปกินบ่ตา
โอ้ยมาเอากินรถ
ฮะ ฮะ
มากับมาเอาไปกินรถ
เออ
จะไปที่ตอน
นะ อืม มองนี่ก็เป็น เป็นปราสาทมันบ่เป็นปราสาทก็เป็น
ผมเอาต้นมะม่วงมาปลูกไว้
อืม
ปลูกไว้กันหมูใหม่มันตาย
แต่
หมูใหม่ที่อยากหมูใหม่
น้องใหม่ก็ก็เอาก็เอาไปกินได้อยู่แต่
ไหน
อืม
เอารถ
ก็เอาไปกินได้
เอากินได้
โอ้ปลูก คือที่งามเนาะ
มันทำดีกว่าคน
อืม
หลายกอตลอดพักคุณ
เอ้าไอ้นี่อย่างเป็นนี่นะ อันนี้เป็นอหย่าง
เป็นข้อไก่เพิ่น
ข้อไก่ โอ้
อยู่พ้นนั่นยังบอกเลขผมแม่นตัว
อยู่ไส
พ้นในไหนมันผมเอาผ้าเหลืองห่อไว้อยู่เพิ่นเด็ก
ฮะ
ผ้าเหลือง ผมเห็นพระพระพระพุทธรูปนั่งนั่งอยู่พ้น
ใช่ อยู่พ้นไหน
ยังอยู่นะพ้นนั่นผมไม่ได้เข้าไปดูแล้ว
เด้อ โอ้ยคือกล้าเข้าไปสิกล้าเข้าไปวะ
ตะกี้ผมทำความสะอาดตัวผมไปไหว้คู่มือ
ฮะ ฮะ
ผมไหว้คู่มือ
เด้ พ้นไหนตา อุ้ยผมประกล้าเข้าไปดอก
โอ้ยอย่ามามาโลดมา
ว่าผมประกล้าเข้าไป สีพ้นเลย อุ้ยบ่ต้อง อุ้ยบ่ต้องบุกเข้าไปดอกยัง
โอ้ยเห็นพ้นไหม
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นพ้นเลยนั่น
โอ้น่ะพ้นปวกดิ
เออ
พ้นไอ้แหลมๆขึ้นเลยน่ะ
ที่พระพุทธรูปพระพุทธรูปนั่งอยู่หันละ
มีพระพุทธรูปอยู่จอมปลวกกันบ่ฮะ
เออผมฝัน
เออ
เอา เอาเงินไปจากสองเหรียญเอาไปซื้อกินได้ได้ปนาสองเหรียญ
อืม
บอกว่าซื้อสองศูนย์ก็ถือ
แต่ก่อนบ่
แต่ก่อนตะกอนตะกี้แปลนบ่ได้ผมเฮ็ดเบิดแปลนบ่ได้น่ะ
อืม
เพราะว่ามีมีมีหลวงพ่อมาอยู่นี่เพิ่นก็มีแผ่น
อืม
แผ่นหินอยู่อยู่พ้นนั่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นมานั่งอมฐานหน้าอยู่พ้นนั่น
โอ
ผม้ว่าสิมาก้นออกจากมืออยู่เนี่ยต้นนั้นเนี่ย
ในอยู่ในป่าพุ่นอ่ะ
เนี่ยใกล้ๆอย่างนี้เห็นไหม
โอ้
ใต้น้ำคลองเห็นไหม
เดี๋ยว อืม ใส่ โอ้น่ะแผ่นหินน่ะโอ้น่ะ
เออ
เป็นเป็นพลานหินเป็นแผ่นหิน
เพิ่นมาอยู่นี่ประจำ
มองพนังสมาธิ พนังสมาธิขอโชคบ่
ขอโชคผู้เพิ่นมาตะไกลเพิ่นมาพัก
อ๋อ มานั่งมาเฝ้ามาดูนี่
มาอยู่นี่
ได้โชคได้ลาภกันตลอดบ่
โอ้ย ผมเฮ็ดแปลนเบิดนี้เนี่ย
อ๋อ
เนี่ยต้นออกเบิดต้นออกอึ้งนี่
ครับ หืม
ต้นออกไปเลยต้นเนี่ย มันเปลี่ยน
ครับ
เหมือนพ้นนี่แหละที่ผม
อืม
เอาผ้าเหลืองห่อไว้
ผ่าเหลืองหอพ้นนี่ไปดิ
ห่อพ้นนี่ไว้
อืม
เพิ่นจะนั่งอยู่จอมพ้นล่ะ
เส
พระพุทธรูปอ่ะ จอมพ้นนั่นล่ะ
อืม
พระพุทธรูปเอาเอาเงินไปใส่นะ
ครับ
สองเหรียญ
อืม
สองเหรียญนี่ก็กระทุนเนาะผมได้ซื้อสองศูนย์
อืม สี่
เออ พ้นนั่นเดี๋ยวเห็นนั่น
เอา
โอ้ยผมอยู่นี่ประจำแล้ว
อยู่นี่ประจำโอ้เพิ่นหน่อไม้ไหมเพิ่นเบิ่ง
เออ เอาไปกินโลดเนี่ย
โอ้หน่อไม้ขึ้นคักแท้เนาะ
เอาไปโลด
หน่อไม้ขึ้นคักแท้ เอา
เนี่ยน้องไม้น้องไม้ไผ่เชียงไผ่เขาเนี่ยแซ่บดิเนี่ยมูเนี่ย
เออเอาเอาเอาเว้าความฝันให้พี่น้องให้ฟังอีกเทียนึงเนี่ย
เนี่ย โอ้ยกับฝันเท่านั้นล่ะ
หืม
ฝันมีเท่านั้น
ฝันว่า เป็นหนี้
เออเป็นหนี้ เป็นหนี้น้าเมปากแยงวะเขาบอกง่ายรถ
อืม
เป็นหนี้หกบาท
บ่
หกบาท
เป็นหนี้หกบาท
หกบาท เอ๊ะผมมาตีที่หุ่นมานั่งเมืองสูบยาว บ้านพ่อใหญ่แก่นก็บ่เคยเป็นหนี้ผู้ใดนะร้านค้าน้ำบ้านก็บ่เคยเป็นเด้ผมอ่ะ
อืม อืม
มาถามหนี้กันเนี่ยโอ้มันปวดหัวว่าตลอด
เออ อืม
ออกบ้านออกไปฤาษีก็ได้
ได้ได้ ได้แต่หกตัวเดียว
หกตัวเดียว
อืม
แต่เป็นผู้หญิงบ้าน
เป็นผู้หญิง
ผมตีได้สี่แล้ว
อืมก็เลยตีเป็น
ตีตีผู้หญิงน้ำตี
ครับเนาะอีพ่อวิทย์ตีเป็นตัวไหน
เออหกสี่ครับ
หกสี่ โอ้พ่อวิทย์ก็ตีเป็นหกสี่เนาะ หกสี่ หกสี่ตัวเดียวแล้วบ่ ได้ตัวเดียวแล้วเตี๋ย
ตัวเดียวเลย
โอ้ได้
หกสี่สี่หกอะไรดอก
หกสี่สี่หกได้ตัวเดียวแค่นี้
เออแค่นี้
อืมเอา
ปกติ
มีตัวมักอีกบ่
บัว
บ่แล้วเตี๋ย
บัว
ได้ตัวนี้ตัวเดียว
ตัวนี้ตัวเดียว
โอ้เอาหน่อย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 แข็งแข็งนะเนาะ
จ้อจ้อ
หน่อยแข็งแข็งจอจอโอ้หมากยังเนี่ย
เนี่ยมาขโม มาขโม
หืม
มาขโม
หมากขะเมา
เออ
โอ้คือดกแท้คือหลายแท้
เฮ้ยผู้ใดมากินเด็กน้อยมากล้าเข้ามา
โอ้ หมากขะเมา ว่าพฤติกาเขามาประสาน
กินกินเกลือยังแซ่บเกลือผง
อืม ครับ หกสี่
หกสี่
สี่หก
สี่หก
ตัวเดียวแค่นี้
ตัวเดียว
ตัวเดียวแค่นี้แข็งแข็ง
พูดล่างบนไว้
คุณหลังบนไปเตี้ย
เออ
อืมปุ่นฤาษีตองอ่ะ นี่ปุ่นฤาษีอ่ะโอ้ยถอดหมวกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้จากภาพได้เพียง
เออ
อ่าใส่หมวกบ่ขึ้นฤาษีเด้
ยังคือไว้แล้วเนี่ย
เออ เอาพญวิทย์พญวิทย์ได้หกสี่ หกสี่ที่สี่หก โอ้ยปุ่นฤาษีตองไหม
เขากันมัดละเจ้าเลย
ฮะ
เขากันมัดละ
เข้ากันเบิดอืม เข้ากันเบิดเลยดิ
มาตั้งกล้วยขับมานี่แหล้ว
อันนี้ก็
ผมมาตั้ง